ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านน้องต้าเด้อค่ะเด้อ มาตามความฝันน้องต้านะคะ ว่า เพิ่นฝันไปแล้วบางท่านบางคนเพิ่นก็โอนเงินมาให้เพิ่นก็แจ้งสลิปทางไลน์นนทิยาก็จะอ่านผ่านช่องให้นะคะ บางคนบ่ได้แจ้งสลิปเฮาก็บ่อ่านผ่านช่องให้นะคะก็บ่เป็นหยังค่ะทุกบาททุกสตางค์ก็เข้าบัญชีน้องนนน้องต้าทุกบาททุกสตางค์นะคะบ่ได้เข้าบัญชีนนทิยานะคะ แล้วก็จะมาถามน้องต้าว่าเขาจะให้ตามเลขตัวใดในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ น้องต้าน้องต้าหวัดดี FC แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ FC โอนมาบัญชีน้องต้าทั้งหมดนะคะ แต่ว่าก็มีสองท่านที่แกล้งสลิปทั้งไลน์ให้แม่อ่านซื้อให้นะคะ ก็มีคุณเข็มพร เพิ่มพูนทำงานอยู่เกาหลี 500 บาทนะคะ แล้วก็คุณป้าโสภา 500 บาทรวมทั้งหมดทั้งมวลเป็นเงิน 1,000 บาทเข้าบัญชีน้องต้านะคะ แล้วก็ของ
แล้วก็
ลุงเฮง
มาจาก ช่องของ เฮงรุ่งเรืองนะครับ ช่องของเฮงรุ่งเรืองก็จะมีคุณสำเริงนะครับ จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็คุณเสด็จนะครับ คุณเสด็จจากนนทบุรี 1,000 บาท และก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อให้ค่าน้ำมันแอดมินมาส่งน้องต้าพร้อม500นะครับ แล้วก็คุณ เพ็ญพิมลนะครับคำผานะครับ500 บาท นะครับ แล้วก็คุณทิตาจากนครสวรรค์อีก200 บาท นะครับ รวมทั้งหมดก็จะเป็นเงิน 2,700 บาทนะครับ นะครับตามรายชื่อนี่เนาะ นะครับ ตามรายชื่อนี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่โชว์โดนนะครับอันเดียวเพิ่นให้ นะครับ <laughs> เพิ่นมอบทุนการศึกษามาให้น้องต้านะครับ เดี๋ยวก็สิโอนเข้าบัญชีให้น้องต้าเลยนะครับ แต่ว่าก่อนสิโอนเนี่ยมีแนวถามอยู่อย่างหนึ่ง ฝันไป
ยังบ่ทันได้ฝันค่ะ
<laughs>
บ่ทันได้ฝัน
พี่น้องเพิ่นท้าถ่าเพิ่นรอ เพิ่นจะฮู้ความฝันหาเที่ยวฝันแล้วเพิ่นใจจดใจจ่อเพิ่นว่างวดนี้ให้น้องต้าพาเพิ่นโชคดีเด้อว่าซั่น งวดที่ผ่านมามึงหันผู้เบิ่งก็ทันได้ลงทุนก็มีผู้บ่โชคดีก็มีเสียดายจมกันมาแล้วแต่แป๊บอยู่ก็มีนะครับ นนทิยาคุยต่อเด้อ
น้องต้าบางท่านบางคนเพิ่นก็อยากรู้ว่าน้องต้าเรียนอยู่ชั้นปใดค่ะ
ชั้นม.6 แล้วค่ะ
ม.6 แล้วโอ้แสดงว่าแม่ตอบคำถามผิดแม่นึกว่าน้องต้าอยู่ม.2 ปีนี้เรียนอยู่ม.6
พูด
แล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
นะคะอีกปีนึงก็สิได้เข้าปีหน้าเข้ามหาลัยแล้ว
บ่ได้เข้าค่ะคือบ่เรียนต่อออกไปเฮ็ดงานค่ะ
ฮะ
ออกไปเฮ็ดงาน
จะเรียนแค่ม.6 เราจะออกไปเฮ็ดงานบ่ลูก
แม่นค่ะแล้วก็เฮ็ดงานนำเรียนนำค่ะเป็นเรียนปวส
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อจะไปเรียนปวส ย่านทุนบ่พอบ่ลูก
แม่นค่ะเทิงรายจ่ายทางบ้านมันก็หลายโพดค่ะบ่อยากให้ตากับยายคิดยากเรื่องเงิน
ค่ะ ค่ะ เอาย่านเพิ่นพอว่าตากับยายห่วงเนาะลูกเนาะ
พี่น้องบางท่านบางคนนะครับอาจสิบ่ฮู้ประวัติของน้องต้านะครับว่าเอาคือจังความเป็นอยู่คือเป็นตาดีอยู่มีบ้านซองห้องหออยู่สั่น น้องต้าเป็น กำพร้านะครับทั้งพ่อทั้งแม่นะครับตอนนี้เพิ่นมาอาศัยอยู่นำคุณยายคุณยายก็อายุหลายแล้วนะครับคุณยายอายุ60กว่าปีแล้วคุณตาคุณยายก็ได้ บ่สามารถสิทำงานได้นะครับหารายได้บ่ได้นะครับจำเป็นต้อง หาเงินใช้เองนะครับ เจือจุนคุณยายคุณตาพร้อม นะครับแต่ว่าก็มีอยู่บ้านเป็นบ้านของคุณตาคุณยายเพิ่นนะครับเพิ่นมีพ่อมีแม่เพิ่นก็เลยมาอาศัยอยู่นำนะครับเพิ่นก็พยายามดิ้นรนเนาะพี่น้องเนาะ ดิ้นรนเพื่อเสียเจ้าของเรียนจบให้ได้แล้วก็สิเรียนให้สูงที่สุดนะครับ เพราะการศึกษานี่มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นว่าเป็นไฮ่เป็นนาที่ติดตัวเข้าไปบ่สามารถเอาไปขายทิมได้เพิ่นว่า นะครับ สิมีความเจริญไปหน้าได้ก็ต้องมีการศึกษา เพิ่นก็สิพยายามเรียนให้สูงที่สุดหาเทียมมีผู้ให้ทุนสิบ่เรียนบ่ลูก
ก็บ่เรียนคือเก่าค่ะเพราะว่า เจ้าของตั้งใจอยู่แล้วว่าคันแม่นค่ะ
สิทำงานไปพร้อมสิเรียนไปพร้อม
แม่นค่ะ
เดี๋ยวถามน้องต้าก่อนน้องต้ามีคนโอนเข้าบัญชีทั้งหมดหลายปานใดลูก
ก็รวมกับ เกือบ7,000กว่าค่ะ
ตอนที่เข้าบัญชีตอนนี้
แม่นค่ะ
ตอนนี้
แม่ก็อยากให้น้องต้ากล่าวคำขอบคุณให้ FC คนที่โอนเข้าบัญชีน้องต้านะคะ ให้เพิ่น
เอากันรวมเทียเดียวโลดนะครับมื้อนี้ของพ่อเฮงนี่ก็ 2,700
ค่ะกับในบัญชีอันนี้เพิ่นให้อ่านซื่อๆเด้แต่ว่าจริงๆเข้าบัญชีน้องต้าแล้ว
ครับ 2,700ก็สิตกเกือบหมื่น
แม่นค่ะเกือบหมื่น
เนาะ เป็นหมื่นเนาะ
ค่ะ
ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ
เป็นหมื่น กล่าวคำขอบคุณให้ FC นะลูก
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เมตตาหนู
ครับ คุณ
ค่ะ
ที่
พ่อคุณแม่ทุกคน
แม่นค่ะที่ โอนมาให้เป็นทุนการศึกษาหนูก็สิมีหยังหนูก็สิบอกคือเก่าล่ะค่ะ
ค่ะ
บอกให้พ่อแม่แม่ทุกคนถูกคือจั่ง เพิ่นแบบเพิ่นเมตตานำหนูนะคะหนูก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผม
ทำแบบเฮ็ดตัวให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ แม่ได้ยินข่าวว่า เงินส่วนหนึ่งน้องต้าแบ่งไปซื้อของมาทำบุญบ่ลูก
แม่นค่ะเฮ็ดบุญไปวัดค่ะ
เฮ็ดบุญไปวัดแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้คนที่เพิ่นมาบอกมันบ่ลูก
ให้เพิ่นมาบอกค่ะ
แม่เชื่อว่าเพิ่นจะได้ยินสิ่งที่เฮาเว้าอยู่นะลูกเนาะแต่ว่างวดนี้ได้ยินว่าน้องต้าจะให้ตามตัวใดก็ลูก
ให้ตาม78ค่ะ
78
อ๋อไอ้งวดที่ผ่านมาน่ะที่ท่านได้ออกน่ะลูก
แม่นค่ะที่มันบ่ทันได้ออก
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้78บน
ค่ะ
กับ02ล่าง
แม่นค่ะ
02ล่างออกไปแล้ว
แม่นค่ะ
ออกตรงๆปานจับว่างงวดนี้ก็เลยสิให้ตาม78นั่นบ่ลูก
ค่ะ
งวดก่อนให้78พร้อมท่านได้ออกเนาะลูกเนาะ
บ่ทันได้ออกหรือว่าถ้าน้องต้าฝันย้ำฝันโตไม่ก็
เดี๋ยวหนูสิโทรหาแม่
โทรหาแม่เด้อแม่สิได้มาตั้งกล้องมองแต่ก็โทรหาพ่อแห้งก็ได้เด้อลูกเด้อเพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
FC เพิ่นก็ยังรออยู่นะคะ เพิ่นก็อยากรอความหวังกับน้องต้าน้องต้าบ่มีทุนจะซื้อเพิ่นก็ซื้อเพื่อนะคะน้องต้าให้ตาม78เด้อค่ะเด้อ เพราะว่า78บ่ทันออกนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่ามีผู้หญิงมาบอกว่าเลขออกแล้วข้างบน78ข้างล่าง02นะคะผลปรากฏว่าแล้วเลขก็ออก02ตรงๆแต่ว่าน้องต้าว่างวดนี้บ่ทันฝันแต่ว่าก็ยืนยันอยากให้ตาม78เพื่อว่า78มาออกงวดนี้นะคะ แต่ว่าใกล้ๆมือมาฝันน้องต้าก็จะเว้าให้ฟังคือเก่าว่าจะเป็นตัวใดนะคะ
พี่น้องก็อดใจรอเด้อครับเด้อเพราะว่าความฝันนี่มันบังคับบ่ได้นะครับว่ามันคิดเอาว่ามันคิดเอาว่า คิดจะบอกก็บอกนะครับคันเพิ่นบ่ฝันเพิ่นก็สิว่าเพิ่นบ่ฝันนะครับคันเพิ่นฝันเพิ่นก็สิเว้าสู่ฟังนะครับ เพราะว่าน้องตาเพิ่นก็เป็นคนมีเส้น ปู่ย่าเพิ่นคุณตาคุณยายเพิ่นก็ ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ให้พี่น้องลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขตัวคุดชุดที่เหลือนะครับเอาคือเว้าผิดเว้าถูก ชุดที่เหลือคือ78นี่นะครับ78นี่ก็อาจจะเป็นโชคลาภในงวดนี้ก็เป็นได้นะครับถ้าเกิดน้องเพิ่นบ่ฝันก็พี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ78นะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับ
เลขน้องต้านี่ ซี่งวดเขามาซี่งวดล่างทั้งนั้นมันบ่ลูกแม่จำบ่ผิดได้เนาะ
แม่นค่ะ แม่น
เขาล่างทั้งนั้นเลย เพื่องวดนี้เป็นบนว่าจังไดลุง
กันงวดนี้เป็นบน
ก็บ่แน่เนาะเพราะว่ามันเพื่อมันสลับเนาะ
กับว่าเนี่ย
เพราะว่าเขาล่างมาซี่งวดติดๆเนาะ
สิเป็นบนหรือสิเป็นล่างกับบ่รู้สิมาหรือบ่มากับบ่รู้นะครับอันนี้ก็จะว่ากันเด้อครับเด้อเพิ่นก็บ่แม่นผู้สิมาบอกเลขนะครับแต่ว่าเพิ่นความฝันเพิ่นฝันยามใดเพิ่นก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่ทางช่องของเราทั้งช่องนนทิยาและก็ช่องของพ่อเฮงนะครับ ได้มีโอกาสเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องกับ น้องต้าได้ส่งถึงกันได้นะครับก็ถือว่ามีบุญร่วมกันนะครับก็ขอให้พี่น้องสุขสุขคนเด้อนะครับโชคดีโชคมานอยู่ดีไม่แห้งกันสุขสุขคนอย่าเจ็บอย่าจน นะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้ถูกหวยนำกันสู้ผู้สุขคนเด้อบ่ว่าสิเป็นงวดใดก็ขอให้โชคดีนำกัน
ก็ขอขอบคุณ FC นะคะ FC ทุกท่านทุกคนที่ให้ความ ไว้วางใจทางช่องของเฮานะคะ ที่เป็นสื่อนำเสนอบางท่านบางคนก็ คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ เมตตาสงสารน้องต้า แล้วก็ให้ความไว้วางใจทางช่องของเฮาช่องนนทิยาหาเก้านนทิยาพารวยหรือลุงเฮงลุงเรื่องหาเก้านะคะ ที่เป็นสื่อ ระหว่างเป็นสะพานบุญให้ระหว่างน้องต้ากับทางช่องของเฮานะคะ ถ้าน้องต้าฝันอีกย่ำโตใดนนทิยาก็จะลงเป็นคลิปให้ถ้าเกิดมาบ่ได้ก็จะโทรมานะคะ เพราะว่ามีเบอร์โทรแต่ว่าบางท่านบางคนก็ขอเบอร์โทรน้องต้าบอกตรงๆเด้อค่ะเด้อ ได้บ่ล่ะลูก
บ่อยากให้
ให้ผ่านพ่อกับแม่กับ
เพราะว่าเรียนเนาะ
ครับเพราะว่าย่านผู้นั้นก็โทรผู้นี้ก็โทรน้องเพิ่นสิบ่มีเวลา
นะคะเรียน บ่มี นอนนะคะ
แม่
แม่น
บ่มีเวลานอน
เออ ก็คันอยากโทรก็โทรมาทางช่องของเฮานะครับคนผู้ใดอยากได้เลขที่บัญชีของน้องต้าโทรมา
นะคะ
ทางเบอร์โทรของทางช่องของเฮาเด้อครับเด้อสิเป็นสื่อกลางให้นะครับ
นะคะ
โดยใช้พี่น้องโอนผ่านบัญชีของน้องต้าเลยนะครับ โดยที่บ่ต้องผ่านทางช่องนะครับ แต่ว่าเบอร์โทรเอาของทางช่องไปเนาะครับเนาะ ก็เห็นใจเพิ่น
นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็พักผ่อนทั้งเรียนนำเนาะลูกเนาะ
แม่
เพราะว่าโทรมาเอาทางช่องเฮาก็จะให้หมายเลขบัญชีน้องต้าทุกบาททุกสตางค์กับเขาบัญชีน้องต้าคือเก่าเพียงแต่ว่าเฮาเป็นสะพานบุญให้นะคะ
ครับ
ในคลิปนี้ก็สิสรุปเลยนะคะน้องต้าให้ตามเลขโตเก้านะคะให้ตามเพิ่นบอกว่าเลขออกแล้วข้างบนออก78ข้างล่างออก02นะคะ ผลปรากฏว่า02ก็ออกข้างล่าง แต่ว่าโตที่เหลือคือ78ยังบ่ทันออกนะคะน้องยาน้องต้าว่าให้ตามนะคะ ให้ตามก่อนตามตัวนี้ ถ้าเกิดใกล้ๆมือฝันดีก็จะมาตามอีกโค้งสุดท้ายว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เป็นเลขตัวใดน้องที่ญาจะมาตามให้คือเก่านะคะ
ครับผม
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะน้องต้า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ